สรุปคือมาประกวดนางงามหรือว่ามาขายพริกทอดกันแน่อยากทราบอันนี้
ไม่แล้วงงแบบทุกคนเดินถือกระปุกพริกทอดกูนึกว่าพริกทอดของเนยเป็นสปอนเซอร์
เออนึกว่าเออนึกว่าพริกทอดพี่เนยมาเป็นสปอนเซอร์กระปุกก็เล็กที่จะมั่นยังขายแพงอีกนะ
บ้านี่ขายถูกสุดๆเลยนะ เอลซ่าอย่ามาแกล้งกูหลาย
เออนี่สั่ง Shopee กระปุกละห้าสิบนี่กินได้เป็นเดือนนะ
จริงเหรอ
เออ เขามีแบบเป็นแพ็ค
แรงมาก
มาให้นี่กระปุกน้อยนึงขายตั้งโอ้โห กะจะแบบกระปุกนึงกะจะซื้อบ้านเลยเหรอ
ขายเท่าไหร่เนี่ยลองพูดสิ
คือกะเข้ามา เอ็ม ยู ทีเดียวคือแบบกะตั้งตัวได้เลยเหรอ
เออนี่ตั้งตัวได้แล้วนะเพราะว่าไม่ไม่เสียใจนะที่ไม่ได้รางวัลนะเพราะว่าขายพริกทอดแบบรวยแล้ว
เชื่อเชื่อไม่ไม่ไม่ เชื่อเชื่อเชื่อจริงๆเชื่อเพราะว่ายายเนยขายพริกทอดหมดทุกวันถามเมื่อไหร่ก็หมดถามเมื่อไหร่ก็หมดไม่รู้ว่าหมดจริงหรือเป็นเพราะว่าเขาแบบเขาไม่อยากขายให้เราอ่ะหรือมันหรือมันเป็นยังไงอ่ะคือแบบมีอคติส่วนตัวอะไรกันหรือเปล่าช่วยแบบแถลงหน่อยบอกหน่อยว่าแถลงหน่อยว่ามันเป็นไง
ก็ไม่เอารองเท้าแตะมาคืนอ่ะไม่ชอบเอา
เอาไง
อย่ามั่น
รองเท้าแตะมากะใช้เองปะ เออ
ค่ะ
งงนะ
หนังหมา หนังหมาอัดแห้ง กินหมดยัง หนังหมาอัดแห้งเลยเหรอมันไม่แรงไปหน่อยเหรอแฟนคลับยายเมนแรงนะแหม
ทำไม
แฟนคลับยายเมนแรงเลยนะเขาถามว่าหนังหมาอัดแห้งกินหมดยัง
ทำไม คิดได้ไงวะ
ได้ยังไงวะพูดออกมาได้ยังไงวะถามหน่อยดิ
เออ แรงนะเนี่ยแฟนคลับเมลินดา
เออแฟนคลับยายเมน
ไหนวะ
ไปหา
แรงเลยนะ
ไปหาสแปมให้หมดดีกว่าวะ
วีน
พี่เนยเพราะว่า
อย่าวีน